กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งกลับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยพร้อมกับนำเรื่องราวที่น่าสนใจภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจากตอนที่แล้วมิเรียมกับอาโรนก็ไม่พอใจโมเสสเริ่มตำหนิเขาเรื่องที่เขามีภรรยาเป็นชาวคูสแล้วก็พูดพาดพิงถึงพระยะโฮวาทำให้พระองค์โกรธและไม่พอใจพระยะโฮวาก็เรียกเขาทั้งสามคนคือโมเสสมิเรียมและอาโรนออกไปที่เต็นท์เข้าเฝ้าพระองค์ไม่พอใจที่พวกเขาสองคนตำหนิโมเสสซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระองค์เมื่อพระองค์ไปจากที่นั่นเมฆที่อยู่เหนือเต็นท์ศักดิ์สิทธิ์ก็ลอยขึ้นไปปรากฏว่ามิเรียมก็เกิดเป็นโรคเรื้อนขาวเหมือนหิมะพออาโรนหันไปดูมิเรียมเห็นว่าเธอเป็นโรคเรื้อนอาโรนก็พูดกับโมเสสขอให้โมเสสช่วยโมเสสจึงร้องขอจากพระยะโฮวาให้ช่วยรักษาเธอให้หายพระยะโฮวาบอกว่าให้กักตัวเธอไว้7 วันข้างนอกค่ายพักในช่วงที่มิเรียมถูกกักตัวไว้ประชาชนชาวอิสราเอลก็ไม่ได้เดินทางไปไหนต้องรอให้มิเรียมกลับมาก่อนหลังจากนั้นประชาชนก็ออกเดินทางจากฮาเซโรดแล้วไปหยุดตั้งค่ายพักอยู่ในที่กันดารปารานนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับลุงทุ่งก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อในวิดีโอนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ครับ กันดารวิถีบทที่ 13 พระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
ให้ส่งคนไปสอดแนมดูแผ่นดินคานาอัน ซึ่งเราจะยกให้ชาวอิสราเอลให้ส่งไปตระกูลละคน และทุกคนจะต้องเป็นหัวหน้า
โมเสสจึงส่งพวกเขาออกไปจากที่กันดารปารานตามคำสั่งของพระยะโฮวาทุกคนที่ไปนั้นเป็นพวกหัวหน้าของชาวอิสราเอลชื่อของพวกเขามีดังนี้ชัมมุอาลูกชายของซักเกอร์จากตระกูลรูเบนซาฟาตลูกชายของโฮรีจากตระกูลซิเมโอนคาเลบลูกชายของเยฟุนเนจากตระกูลยูดาอิกาลลูกชายของโยเซฟจากตระกูลอิสาคาโฮเซยาลูกชายของนูนจากตระกูลเอฟราอิมปันทีลูกชายของราฟูจากตระกูลเบนยามินกาเดียลลูกชายของโสดีจากตระกูลเซบูลุนกาดีลูกชายของสุลีจากตระกูลโยเซฟโดยทางตระกูลมนัสเสอัมมีเอลลูกชายของเกมันลีจากตระกูลดานเซทูลูกชายของมิคาเอลจากตระกูลอาเชอร์นาบีลูกชายของโวฟลีจากตระกูลนัฟทาลีเกอูเอลลูกชายของมาคีจากตระกูลกานี่คือชื่อของคนที่โมเสสส่งไปสอดแนมดูแผ่นดินนั้นและโมเสสเรียกโฮเซยาลูกชายของนูนว่าโยซูวา ตอนที่โมเสสส่งพวกเขาไปสอดแนมดูแผ่นดินคานาอัน โมเสสพูดว่า
ขึ้นไปที่เนเกฟแล้วขึ้นไปที่เขตเทือกเขา พวกคุณต้องไปดูว่าแผ่นดินนั้นเป็นยังไง คนที่นั่นแข็งแรงหรืออ่อนแอ มีน้อยหรือมีมาก ดูว่าแผ่นดินนั้นดีหรือไม่ดี และเมืองที่พวกเขาอยู่มีป้อมปราการล้อมรอบหรือไม่มี และดูด้วยว่าแผ่นดินนั้นอุดมสมบูรณ์หรือแห้งแล้ง มีต้นไม้หรือไม่มี พวกคุณต้องกล้าหาญและเข้าไปเอาผลไม้ในแผ่นดินนั้นมาด้วย ตอนนั้นเป็นช่วงที่ผลองุ่นรุ่นแรกกำลังสุก
พวกเขาขึ้นไปสอดแนมดูแผ่นดินนั้นตั้งแต่ที่กันดารชินจนถึงเรโฮบที่อยู่ใกล้ๆเลโบฮามาเมื่อขึ้นไปถึงเนเกฟพวกเขาก็ไปเฮโบรนเมืองที่อาหิมานเซชัยทัลไมซึ่งเป็นลูกหลานของอานาถอาศัยอยู่เมืองเฮโบรนสร้างก่อนเมืองโซอันของอียิปต์7 ปีเมื่อไปถึงหุบเขาเอชโคลพวกเขาตัดกิ่งองุ่นที่มีองุ่นอยู่พวงหนึ่งจากที่นั่นมาและต้องใช้คนหามพวงองุ่นพวงนั้นด้วยไม้คานถึง2 คนมีผลทับทิมกับผลมะเดื่อด้วยพวกเขาเรียกที่นั่นว่าหุบเขาเอชโคลเพราะชาวอิสราเอลตัดพวงองุ่นมาจากที่นั่น พอผ่านไปได้ 40 วัน พวกเขาก็กลับมาจากการสอดแนมดูแผ่นดินนั้น พวกเขาไปหาโมเสสกับอาโรนและชาวอิสราเอลที่คาเดสในที่กันดารปารานเพื่อรายงานเรื่องที่ไปสอดแนมมาให้ทุกคนฟังและเอาผลไม้จากแผ่นดินนั้นให้ดูพวกเขารายงานโมเสสว่า
เราเข้าไปในแผ่นดินที่คุณส่งพวกเราไปสอดแนมแผ่นดินนั้นมีน้ำนมและน้ำผึ้งมากมายจริงๆและนี่คือผลไม้จากแผ่นดินนั้นแต่คนที่นั่นแข็งแรงเมืองต่างๆก็มีป้อมปราการล้อมรอบและใหญ่โตมากแถมเรายังเห็นลูกหลานของอานาที่นั่นด้วยชาวอามาเลกอยู่ในเนเกฟชาวฮิตไทชาวเยบูสและชาวอาโมไรอยู่ในเขตเทือกเขาส่วนชาวคานาอันอยู่ริมทะเล และตามชายฝั่งแม่น้ำจอร์แดน
คาเลบพยายามทำให้ประชาชนที่ยืนอยู่กับโมเสสสงบลงคาเลบพูดว่า
ไปกันเลย ไปครอบครองแผ่นดินนั้นกัน พวกเราคว่ำคนพวกนั้นได้แน่
แต่คนที่ไปกับเขาพูดว่า
เราสู้คนพวกนั้นไม่ได้หรอก พวกเขาแข็งแรงกว่าเรา
พวกเขายังพูดเรื่องแผ่นดินที่ไปสอดแนมดูนั้นให้ชาวอิสราเอลหมดกำลังใจหนักขึ้นไปอีกพวกเขาพูดว่า
แผ่นดินที่พวกเราไปสอดแนมดูจนทั่วแผ่นดินที่กินคนที่อยู่ที่นั่นแถมทุกคนที่เราเห็นในแผ่นดินนั้นก็มีรูปร่างใหญ่โตผิดมนุษย์มนาที่นั่นเราเห็นคนร่างยักษ์ลูกหลานของอานาซึ่งสืบเชื้อสายมาจากพวกเนฟินดูแล้วพวกเราเป็นเหมือนตั๊กแตนและพวกเขาก็คงเห็นว่าเราเป็นอย่างนั้น เหมือนกัน
มาถึงบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับพระยะโฮวาก็ให้โมเสสส่งคนไปสอดแนมแผ่นดินคานาอันซึ่งพระองค์จะยกให้กับชาวอิสราเอลโดยให้ส่งไปตระกูลละคนโมเสสก็สั่งพวกเขาว่าให้สอดแนมเรื่องคนที่นั่นว่าแข็งแรงหรืออ่อนแอมีน้อยหรือมีมากมีป้อมปราการเป็นอย่างไรแผ่นดินนั้นมีความอุดมสมบูรณ์หรือไม่แล้วก็ดูผลไม้อาหารการกินด้วยหลังจากที่เขาเดินทางไปสอดแนมได้40วันพวกเขาก็กลับมารายงานโดยบางคนก็รายงานด้วยความฮึกเหิมว่าไปกันเลยที่นั่นมีความอุดมสมบูรณ์มีอาหารมากมายมีน้ำนมและน้ำผึ้งมากมายแล้วก็พูดปลุกระดมชักชวนกันไปบอกว่าไปกันเลยโดยมั่นใจว่าจะเอาชนะได้แน่เพื่อครอบครองแผ่นดินนั้นแต่บางคนก็บอกว่าแผ่นดินนั้นมีความแข็งแกร่งผู้คนมีร่างกายใหญ่โตไม่น่าจะเอาชนะเขาได้ซึ่งก็เป็นคำพูดที่ทำให้ชาวอิสราเอลหมดกำลังใจไปเลยชาวอิสราเอลจะตัดสินใจอย่างใดนั้นเราก็จะมาติดตามกันต่อในวิดีโอถัดไปครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระองค์ทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุยืนยาวอย่างมีความสุขตลอดไป วิดีโอนี้ต้องจากกันแล้ว ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ กลับมาพบกับท่านอีกเช่นเคย พร้อมกับนำเรื่องราวที่น่าสนใจภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคย ความเดิมจากตอนที่แล้ว มิเรียมกับอาโรนก็ไม่พอใจโมเสส เริ่มตำหนิเขา เรื่องที่เขามีภรรยาเป็นชาวคูช แล้วก็พูดพาดพิงถึงพระยะโฮวา ทำให้พระองค์โกรธและไม่พอใจ เมื่อพระองค์ไปจากที่นั่น เมฆที่อยู่เหนือเต็นท์ศักดิ์สิทธิ์ก็ลอยขึ้นไป ปรากฏว่ามิเรียมก็เกิดเป็นโรคเรื้อนขาวเหมือนหิมะ พออาโรนหันไปดูมิเรียม เห็นว่าเธอเป็นโรคเรื้อน ประชาชนชาวอิสราเอลก็ไม่ได้เดินทางไปไหน ต้องรอให้มิเรียมกลับมาก่อน หลังจากนั้นประชาชนก็ออกเดินทางจากฮาเซโรท แล้วไปหยุดตั้งค่ายพักอยู่ในที่กันดารปาราน นี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับ อิกาล ลูกชายของโยเซฟ จากตระกูลอิสสาคาร์ จากตระกูลอิสสา จากตระกูลอิสสาคาร์ อิสสาคาร์ จากตระกูลอิสสาคาร์ โฮเสยา เสทู ลูกชายของมีคา ลูกชายของมิคาเอล ลูกชายของมิคาเอล จากตระกูลอาเชอร์ คนที่นั่นแข็งแรงหรืออ่อนแอ มีน้อยหรือมีมาก ดูว่าแผ่นดินนั้นดีหรือไม่ดี และเมืองที่พวกเขาอยู่ มีป้อมปราการล้อม มีป้อมปราการล้อมรอบหรือไม่มี เซชัย ทัลไม ซึ่งเป็นลูกหลานของอานาถ ซึ่งเป็นลูกหลานของอานาถ อาศัยอยู่เมืองเฮโบรน พวกเขาก็กลับมาจากการสอดแนมดูแผ่นดินนั้น พวกเขาไปหา โมเสสก่อน โมเสสก่อน พวกเขาไปหาโมเสสกับอาโรนและชาวอิสราเอลที่คาเดส แผ่นดินนั้นมีน้ำนมและน้ำผึ้งมากมายจริงๆ และนี่คือผลไม้ที่ได้จาก และนี่คือผลไม้จากแผ่นดินนั้น คาเลบพูดว่า ไปกันเลย ไปครอบครองแผ่นดินนั้นกัน พวกเราคว่ำคน พวกเราคว่ำคนพวกนั้นได้แน่ ที่นั่นมีความอุดมสมบูรณ์ มีอาหารมากมาย มีน้ำนมและน้ำผึ้งมากมาย แล้วก็พูดปลุกระดม แล้วก็พูดปลุกระดม ชักชวนกันไปบอกว่าไปกันเลย โดยมั่นใจว่าจะเอาชนะได้แน่
Wow.